เมื่อตื่นขึ้นมาอีกที โลกก็กลายเป็นแบบนี้ไปซะแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง The Night Eats the World ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน แปดสิบเจ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะเปิดมาที่แซมหรือชายหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งจะเลิกลากับแฟนสาวของเขา กลางดึกของคืนวันหนึ่ง แซมได้ไปที่อพาร์ตเมนต์ของแฟนนี่หรือแฟนสาวของเขาเพื่อแวะไปเอาของที่เขาลืมไว้ ซึ่งดูเหมือนว่าในคืนนั้น แฟนนี่จะได้จัดงานปาร์ตี้ที่ห้องของเธอ แถมยังชวนแฟนใหม่ของเธอมาอีกด้วย แซมเลยกะว่าจะรีบไปเอาของแล้วรีบกลับ แฟนนี่เลยบอกให้แซมรอเธออยู่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเธอเนี่ยจะไปเอามาให้ เพราะตอนนี้เธอดูกำลังวุ่นวายกับแขกในงานมากๆ แซมเลยต้องไปนั่งรอก่อน โดยแซมได้นั่งรอแฟนนิ่งแบบรอแล้วรออีก นั่งดื่มจนเขาแทบจะเมาอยู่แล้ว แต่แฟนนิ่งก็ไม่ยอมเอาของมาให้เขาสักที เขาเลยตัดสินใจเดินออกไปทวงถามเธออีกครั้ง พร้อมบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยเข้าไปเอาเองก็ได้ เพราะดูท่าว่าแฟนนิ่งก็กำลังยุ่งอยู่ แฟนนิ่งเลยบอกว่าของของแซมเนี่ยมันอยู่ในกล่องภายในห้องทำงานของเธอตรงสุดทางเดิน แซมพอรู้แบบนั้น เขาเนี่ยจึงรีบไปยังห้องทำงานของแฟนนิ่งทันที โดยพอแซมเข้ามาถึง แซมก็ได้เข้าไปค้นภายในลังกระดาษจนกระทั่งได้ไปเห็นเทปงานของเขา แต่ถ้าว่าในจังหวะที่เขากำลังจะกลับออกไป ด้วยความที่แซมเพิ่งจะดื่มมา เขาเลยกะว่าจะนั่งพักสักแป๊บแล้วค่อยกลับ ในคืนนั้น แซมเนี่ยจึงได้เผลอหลับไป ซึ่งในระหว่างที่แซมกำลังนอนหลับ จู่ๆก็ได้มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาภายในงานปาร์ตี้ แต่แซมก็มัวแต่นอนหลับจนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่แซมตื่น เขาเลยกะว่าจะรีบนำเทปงานของเขากลับไป แต่ได้ว่าทันทีที่แซมเปิดประตูออกมาข้างนอก เขาเนี่ยก็ช็อกไปเลย ที่ได้เห็นข้าวของพังกระจัดกระจายและคราบเลือดเต็มไปหมด ราวกับเพิ่งจะผ่านสงครามมายังไงอย่างนั้น ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาเลยพยายามตั้งสติและเดินตรงไปยังประตูทางเข้า ที่นั่นแซมได้มองไปเห็นแฟนนิ่งที่กำลังนั่งอยู่ตรงบันได และทันใดนั้นจู่ๆเธอก็พยายามจะวิ่งเข้ามาทำร้ายเขา แซมเนี่ยจึงรีบปิดประตูล็อกทันที จากนั้นแซมเนี่ยจึงรีบวิ่งออกไปดูนอกหน้าต่าง ดูเหมือนว่าในตอนนี้ ผู้คนภายนอกจะได้กลายเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้ว แซมพอรู้แบบนั้นเนี่ยก็จิตตกเลยครับ เขาได้กลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวไปซะแล้ว ในเวลาต่อมา หลังจากที่แซมตั้งสติได้ เขาจะได้ไปค้นเสื้อแจ็คเก็ตและกระเป๋าของแขกภายในงานปาร์ตี้ของแฟนนิ่งที่ลืมทิ้งเอาไว้ ซึ่งในตอนนั้นแซมก็ได้บังเอิญไปเจอกับมือถือเครื่องหนึ่ง และดูท่าว่ามันเนี่ยจะมีข้อความเสียงถูกส่งมาด้วย แซมเลยตัดสินใจเปิดฟัง โดยมันเป็นข้อความของแฟนเจ้าของมือถือ ที่โทรมาบอกว่าเขากำลังติดอยู่ในตึกใจกลางปารีส เขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่นั่นมีเลือดเต็มไปหมด นั่นเลยทำให้แซมได้รู้ครับ ว่าทั้งเมืองปารีสที่เขากำลังอาศัยอยู่ในตอนนี้ มันก็น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกับที่เขาเจอ ซึ่งพอเสียงของพวกซอมบี้จากข้างนอกห้องเริ่มเงียบไป แซมเลยตัดสินใจเดินขึ้นไปดูบนชั้นดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ แซมพยายามมองออกไปหาผู้คนที่ยังรอดชีวิต แต่ทว่าเขาก็ไม่เห็นใครเลยสักคน ผู้คนได้กลายเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้วและไร้วี่แววความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น โดยหลังจากนั้นแซมได้ตัดสินใจว่าเขาจะขอหลบอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เขาจึงเริ่มทำความสะอาดห้อง และพยายามเช็ดคราบเลือดที่มีเชื้อของพวกซอมบี้ออกให้หมด แต่หลังจากที่แซมเริ่มทำความสะอาดได้ไม่นาน จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากห้องข้างล่าง และไม่นานก็ได้มีใครบางคนยิงปืนทะลุห้องของเขาขึ้นมา ซึ่งพอแซมมองลงไปดู เขาก็ได้เจอกับชายแก่ที่เพิ่งจะคิดสั้นดับลมหายใจของตัวเอง และด้วยความอยากรู้อยากเห็น แซมจึงไปเอาแท่งเหล็กมาเจาะรูที่พื้นห้องของเขา เพื่อหวังจะลงไปสำรวจห้องของชายแก่ที่อยู่ข้างล่าง แซมได้ทำการเจาะรูพื้นห้องของเขาจนมีขนาดใหญ่พอที่เขาจะมุดลงมาได้ จากนั้นเขาจึงนำเชือกปีนลงมาข้างล่าง แซมได้เดินไปสำรวจภายในห้องครัวของชายแก่ พร้อมทั้งนำของกินที่เหลืออยู่กลับไป แถมแซมก็ยังนำปืนลูกซองรวมถึงกระสุนทั้งหมดของชายแก่กลับไปด้วยเช่นกัน แซมได้มองออกไปนอกประตูจนแน่ใจว่าข้างนอกเนี่ยไม่มีอะไร จากนั้นเขาได้ตัดสินใจเดินออกไปสำรวจข้างนอก แซมเดินลงไปยังชั้นล่าง และทำการปิดประตูห้องทุกบานที่เขาเห็นระหว่างทาง ซึ่งพอลงมาถึงทางเข้าข้างล่าง เขาก็ได้มองไปเห็นซอมบี้ตัวหนึ่งที่ยืนอยู่นอกประตู แซมเลยพยายามเดินไปให้เงียบที่สุด เพื่อไปปิดประตูกันไม่ให้พวกมันเข้ามา และเมื่อแซมแน่ใจว่าอพาร์ตเมนต์ของเขาปลอดภัยจากพวกซอมบี้แล้ว เขาจึงรีบไปสำรวจห้องของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ทันที แซมได้ไปเก็บเอากุญแจของห้องทุกห้องกลับมา รวมถึงไปขโมยกินอาหารกระป๋องที่เหลืออยู่ ในเวลาต่อมา แซมจึงนำข้าวของต่างๆที่เขารวบรวมมาได้ออกมาดู ในตอนนี้เขามีอาหารกระป๋องรวมถึงขนมอยู่นิดหน่อย หากเขาอยากอยู่นี่ต่อ แซมเนี่ยต้องออกไปหาอาหารมาเพิ่ม และด้วยความที่ไม่มีทางเลือก แซมเลยกะว่าจะออกไปสำรวจภายในอพาร์ตเมนต์ทุกห้อง เพื่อรวบรวมอาหารให้ได้มากที่สุด โดยในห้องแรกที่แซมเข้าไปสำรวจ เขาเนี่ยก็ได้เจอกับซอมบี้ที่วิ่งเข้ามาทำร้ายทันที แต่โชคยังดีที่แซมสามารถหนีออกมาจากห้องได้ทันเวลา และสามารถรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด จากนั้นแซมเนี่ยจึงนำสีออกมาเขียนเครื่องหมายกากบาทที่หน้าประตูห้องที่มีซอมบี้ เพื่อเตือนว่าภายในห้องนั้นเนี่ยมีซอมบี้อยู่ ต่อมาแซมจึงเริ่มออกไปสำรวจห้องอื่นๆ จนกระทั่งเขาเนี่ยดันโชคดีไปเจอห้องห้องหนึ่งที่ไม่มีพวกซอมบี้ แซมจึงรีบไปเก็บเสบียงทั้งหมดภายในห้องนั้น แถมเขาก็ยังบังเอิญไปเจอเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม รวมถึงกลองชุดอีก ซึ่งเดิมทีแซมเนี่ยเป็นนักดนตรีอยู่แล้วครับ เขาเลยรู้สึกถูกใจห้องนั้นเอามากๆ ซึ่งหลังจากที่แซมจัดการข้าวของภายในห้องนั้นเสร็จ ในขณะที่เขากำลังจะกลับไปที่ห้องของตัวเอง แซมก็ได้เหลือบไปเห็นซอมบี้ตัวหนึ่งที่ติดอยู่ในลิฟต์ ซึ่งมันเนี่ยเป็นซอมบี้แก่ๆที่ดูไร้เรี่ยวแรง แซมเลยตัดสินใจไม่ฆ่ามัน และนำเข็มขัดมามัดไว้เพื่อกันไม่ให้มันเปิดประตูออกมาได้ ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา แซมได้นำอาหารทั้งหมดที่เขาหามาได้ออกมาจัดแจงและแบ่งสัดส่วนในการกินของแต่ละมื้อ ด้วยความเบื่อหน่ายที่ต้องอยู่คนเดียว แถมยังต้องมาติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์ออกไปไหนไม่ได้อีก แซมเนี่ยจึงตัดสินใจไปตีกลองเพื่อคลายเครียด แต่หารู้ไหมว่าเสียงกลองที่แซมตีออกไป มันดันไปล่อให้พวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกที่ได้ยินเสียง ต่างพากันแห่มาที่อพาร์ตเมนต์ของเขา แซมเลยต้องระวังเรื่องการใช้เสียงให้มากขึ้น จากนั้นหลายวันต่อมา แซมก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตามลำพัง ซึ่งกิจกรรมยามว่างของแซมคือการได้ยิงปืนเพนบอลใส่พวกซอมบี้ที่อยู่ข้างล่างตัวแล้วตัวเล่า จนกระทั่งวันหนึ่งที่แซมเริ่มสังเกตถึงกลิ่นเหม็นที่ลอยขึ้นมาบนห้องของเขา ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นกลิ่นจากร่างของชายแก่ที่เสียชีวิตไปหลายวันแล้วนั่นเอง ในวันนั้นแซมจึงนำผ้ามาห่อร่างของชายแก่เพื่อหวังจะโยนมันทิ้งลงไปจากระเบียง แต่ถ้าว่าสุดท้ายแซมเนี่ยก็ทำไม่ลง เขาไม่สามารถทำกับร่างของชายแก่เหมือนเป็นขยะได้ แซมเลยตัดสินใจนำร่างของชายแก่ไปห่อไว้ในผ้าห่ม พร้อมนำไปวางไว้บนที่นอนของอีกห้อง โดยแซมได้เอาของสำคัญต่างๆของชายแก่ รวมถึงร่างของภรรยาที่เสียชีวิตมาวางไว้ข้างกัน พร้อมยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับเขา ก่อนที่แซมจะเริ่มนำเทปมาปิดช่องระบายอากาศของห้องนั้นไว้ เพื่อกันไม่ให้มีกลิ่นเหม็นเล็ดลอดออกมาข้างนอก ต่อมาแซมเนี่ยจึงเข้าไปอาบน้ำเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรก แต่ถ้าว่าในวันนั้นจู่ๆน้ำในห้องน้ำเนี่ยก็ดันหยุดไหล นั่นเลยแปลว่าตอนนี้เขาเนี่ยไม่สามารถใช้น้ำได้อีกต่อไปแล้วครับ แต่ไม่ที่ตอนกลางดึก จู่ๆแซมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังออกมาจากนอกห้อง จากนั้นไม่นานก็ได้มีฝูงซอมบี้โผล่มาลุมเขมือบเขา แซมได้แต่ร้องตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวด นั่นเลยทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาและได้รู้ว่าเหตุการณ์เมื่อกี้มันเป็นเพียงแค่ความฝัน เช้าวันต่อมาดูเหมือนว่าจะมีฝนตก แซมจึงรีบไปนำข้าวของต่างๆมาลองเอาน้ำฝน เพื่อเก็บน้ำพวกนั้นมาไว้ใช้ดื่ม รวมถึงใช้ไว้สำหรับอาบ ซึ่งนับจากวันแรกที่เกิดเหตุการณ์ซอมบี้ระบาด นี่มันก็ผ่านมาหลายวันแล้ว แซมก็เริ่มดูชินกับการใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้ว แถมเจ้าซอมบี้แก่ที่ติดอยู่ภายในลิฟต์ก็ได้กลายเป็นเพื่อนของเขาแล้วด้วย โดยแซมได้ตั้งชื่อให้ซอมบี้ตัวนั้นว่าอัลเฟรด เวลาที่เขามีเรื่องที่อึดอัดหรือไม่สบายใจ แซมก็มักจะมาบ่นให้อัลเฟรดฟังอยู่เสมอ ถึงแม้ว่ามันจะทำได้แค่เพียงจ้องมองมาที่เขาก็ตาม แซมได้ระบายให้อัลเฟรดฟังว่า เขานั้นก็ยังคงคิดมาตลอดว่าตอนนี้พ่อกับแม่ของเขาจะยังปลอดภัยดีหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นคำถามที่ไม่มีใครรู้ได้ ในวันนั้น ในขณะที่แซมกำลังเล็งปืนเพนบอลอยู่ เขาเนี่ยก็ต้องตกใจ เพราะเขาได้มองไปเห็นเจ้าแมวตัวหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนั่นตามลำพัง แซมได้กะว่าจะออกไปช่วยแมวตัวนั้น โดยเขาได้รีบลงไปยังชั้นล่าง และพยายามล่อแมวตัวนั้นด้วยอาหารกระป๋อง แมวตัวนั้นเนี่ยจึงเดินตรงมาหาแซมทันที แต่ทว่าในตอนนั้นเอง จู่ๆมันก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ทำให้มันรู้สึกกลัวและรีบวิ่งหนีไป แซมได้ตัดสินใจเดินออกไปตามหาแมวตัวนั้น โดยเขาพยายามซ่อนตัวอยู่หลังรถ แต่ทว่าก็ได้มีซอมบี้ตัวหนึ่งมองมาเห็นเขา แซมเนี่ยจึงรีบวิ่งเข้าไปซ่อนในรถทันที เขาพยายามใช้เท้ายันไม่ให้ซอมบี้ตัวนั้นโผล่มาเล่นงานเขา ซึ่งหากเป็นอย่างนี้ต่อไปแซมเนี่ยต้องแย่แน่ เขาเนี่ยจึงรีบเปิดประตูรถและรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีฝูงซอมบี้เข้าไปหลบในอพาร์ตเมนต์ได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งพอเข้ามาถึงแซมก็ได้สังเกตไปเห็นรอยเลือดบนพื้น นั่นจึงทำให้เขาได้รู้ว่าขาของเขาได้รับบาดแผลจากซอมบี้ตัวเมื่อกี้ แซมพอรู้แบบนั้นเขาเนี่ยจึงรีบไปที่หน้ากระจกเพื่อสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลง หากเขาติดเชื้อและกลายเป็นซอมบี้ แซมจะได้ดับลมหายใจของตัวเองซะ แต่เมื่อเขารอไปได้สักพัก ร่างกายของแซมก็ไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ แซมเลยคิดว่าแผลนั่นน่าจะเกิดจากเศษกระจกที่อยู่ภายในรถที่บังเอิญบาดขาของเขาเข้า จากนั้นหลายวันต่อมา ในขณะที่แซมกำลังดูแลต้นไม้ของเขาอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง แซมจึงรีบคว้ากล้องและใช้มันส่องออกไปดูอพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้าม เขาได้มองไปเห็นใครบางคนที่อพาร์ตเมนต์ฝั่งนั้น แต่แซมก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาเห็นเนี่ยเป็นคนหรือว่าซอมบี้กันแน่ แซมจึงขึ้นไปบนดาดฟ้าและพยายามมองหาผู้รอดชีวิตอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะมีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่เลย ต่อมาแซมเนี่ยจึงเริ่มกังวลกับเสบียงส่วนที่เหลือของเขา เพราะมันเนี่ยกำลังจะหมดลงแล้ว แต่แซมก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาไม่มีความกล้ามากพอที่จะออกไปหาเสบียงข้างนอก จากนั้นความเหงาก็เริ่มถาโถมเข้ามาในใจของแซม เขาได้ออกไปดื่มที่ระเบียงตามลำพัง เพราะมองดูรอบเมืองที่ดูว่างเปล่าและไร้วี่แววไม่มีแม้แต่ซอมบี้เลยสักตัว ในเวลาต่อมา แซมจึงได้ไปบ่นให้แอลเฟรดฟังว่าเขาไม่เห็นใครมาหลายวันแล้ว รวมถึงพวกซอมบี้ด้วย ตอนนี้ทั้งเขาและอัลเฟรดต่างถูกทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ด้วยความเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ต้องอยู่ตามลำพัง แซมจึงเริ่มหันกลับไปตีกลองอีกครั้ง และจากเสียงนั่นมันก็เริ่มทำให้พวกซอมบี้กลับมา เรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่โง่สุดๆ พวกมันได้แห่กันมารวมตัวที่นอกหน้าต่าง และพยายามจะเอื้อมมือขึ้นไปหาแซม ที่กำลังตะโกนให้พวกมันขึ้นมา ตอนนี้ความเหงาเนี่ยกำลังจะทำให้แซมกลายเป็นบ้าแล้วครับ วันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง แซมสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงใครบางคนดังขึ้น เสียงฝีเท้าได้เดินตรงมาที่หน้าห้องของแซม เขาเนี่ยจึงไม่รอช้า รีบใช้ลูกซองยิงอัดใส่ประตูทันที ซึ่งพอแซมเดินไปดูที่ประตู ภาพที่เขาเห็นกลับไม่ใช่ซอมบี้ แต่กลับเป็นหญิงสาวนั่นเอง แซมพอรู้แบบนั้นเนี่ยก็ชิบหายแล้วครับ อุตส่าห์ได้เจอคนทั้งทีก็ดันไปประเคนกระสุนใส่เขาซะงั้น แซมจะรีบนำหญิงสาวคนนั้นไปทำแผล ซึ่งดูท่าว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บที่ท้อง แซมได้พยายามคีบเอากระสุนออกจากแผลของเธอ หลังจากที่ทำแผลเสร็จ แซมจึงทำได้เพียงแค่ภาวนาให้ผู้หญิงคนนั้นไม่ตาย เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่เขาดันไม่ดูให้ดีก่อน จากนั้นแซมก็ได้บังเอิญไปเจอกระเป๋าของผู้หญิงคนนั้น ซึ่งภายในกระเป๋าของเธอเนี่ยก็มีเชือกและอุปกรณ์ที่ใช้ปีนป่ายอยู่ แซมเลยสันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะแอบปีนเข้ามาทางหลังคา จากนั้นเช้าวันต่อมา แซมก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยยังไม่ตาย เขาจึงทำอาหารให้กับเธอกิน โดยผู้หญิงคนนั้นเธอมีชื่อว่าซาร่า แซมรู้สึกดีเป็นอย่างมากที่เขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่ตามลำพังอีกต่อไปแล้ว แซมเลยถามกับซาร่าว่าเธอได้เจอผู้รอดชีวิตคนอื่นอีกบ้างไหม เธอเลยตอบว่าเคยเจอบ้างแต่ก็ไม่มากนัก ผู้รอดชีวิตบางคนก็เลือกที่จะหลบซ่อนตัวอยู่ภายในอพาร์ตเมนต์เช่นเดียวกับแซม แซมเลยถามต่อว่าที่ผ่านมาเธอเอาตัวรอดจากเหตุการณ์พวกนี้มาได้ยังไง เธอมีที่ซ่อนด้วยงั้นเหรอ ซาร่าเลยตอบว่าเปล่า แต่เธอเอาชีวิตรอดโดยการย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ โดยการกระโดดย้ายจากตึกหนึ่งไปอีกตึก ซึ่งซาร่าไม่เห็นด้วยกับการปักหลักอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลานานๆ แต่แซมก็ไม่คิดแบบนั้น เขาคิดว่าที่อพาร์ตเมนต์ของเขาก็ดูปลอดภัยดี ซาร่าจึงตอบว่าตอนนี้มันอาจจะปลอดภัย หากวันหนึ่งพวกมันสามารถพังประตูเข้ามาได้ก็จบแล้ว แซมเนี่ยจึงเริ่มนำเรื่องนั้นกลับไปคิด จากนั้นซาร่ากับแซมก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในอพาร์ตเมนต์ และเมื่อมีคนอยู่ด้วย แซมเนี่ยก็ดูมีความสุขขึ้นทันตาเห็น จนกระทั่งวันหนึ่งที่เสบียงของพวกเขากำลังจะหมด ตอนนี้แซมจึงไม่มีทางเลือก นอกจากว่าเขาจะเข้าไปเอาเสบียงภายในห้องที่มีซอมบี้อยู่ โดยแซมได้ใช้ปืนลอดเข้าไปจัดการซอมบี้ที่อยู่ภายในห้องจนหมด ก่อนที่เขาจะเข้าไปเอาอาหารออกมา ซึ่งพอแซมกลับมาที่ห้อง เขาเนี่ยก็ไม่เห็นซาร่าซะแล้ว แซมจึงขึ้นไปเห็นเธอบนชั้นดาดฟ้า พร้อมถามว่าเธอขึ้นมาทำอะไรบนนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะกำลังวางแผนเพื่อออกเดินทางต่อ ทางเดียวที่จะสามารถหลบฝูงซอมบี้ข้างล่างนั่นได้ คือการกระโดดปีนข้ามแต่ละตึกไป ซาร่าเลยอยากชวนแซมให้ออกเดินทางไปพร้อมกับเธอ แต่แซมก็บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ เขาไม่มีทางกระโดดข้ามตึก หรือปีนผ่านอาคารต่างๆแบบซาร่าได้แน่ ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมซาร่าต้องอยากออกไปเสี่ยงอันตรายด้วย ทั้งๆที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มันก็ยังปลอดภัยดี แถมตอนนี้แซมก็สามารถหาอาหารมาเพิ่มได้แล้วด้วย ซาร่าเลยอธิบายว่า เธอเชื่อว่ามันเนี่ยจะต้องมีสถานที่ที่ปลอดภัยจากพวกซอมบี้พวกนี้ และไม่ว่าข้างนอกนั่นมันจะมีอันตรายแค่ไหน มันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยง แซมเลยถามว่าหากซาร่าคิดผิดล่ะ ถ้าข้างนอกนั่นมันไม่มีที่ปลอดภัยอย่างที่เธอคิด เธอจะทำยังไง นั่นก็แปลว่าซาร่าอาจจะเสียเวลาเปล่า แต่ซาร่าก็ยืนยันว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยง และหากแซมยังปักหลักอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ต่อ สักวันพวกมันก็จะหาทางจนสามารถเข้ามาได้ ซึ่งพอพูดจบ ซาร่าก็ได้เดินกลับไปที่ห้อง ต่อมาแซมจึงพยายามจะเข้าไปคุยกับซาร่า เขาพยายามเคาะประตูเพื่อบอกให้เธอออกมาคุยกัน แต่มันก็ไม่มีเสียงตอบกลับ มันเลยทำให้แซมเริ่มนึกถึงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเขา ความจริงแล้วซาร่าไม่ได้รอดตายจากเหตุการณ์ในคืนนั้น หลังจากที่เขาทำแผลให้เธอเสร็จ ซาร่าก็ได้สิ้นใจไปในคืนเดียวกัน ที่ผ่านมามันเป็นเพียงแค่ภาพหลอนที่แซมสร้างขึ้นจากความเหงาภายในจิตใจก็เท่านั้น แซมได้เปิดประตูเข้าไปเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของซาร่า แซมรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก และทำได้แค่เพียงนั่งกุมมือเธอ ต่อมาแซมจึงนำผ้ามาคลุมร่างของซาร่าพร้อมนำเทียนมาจุดวางรอบตัวของเธอเพื่อเป็นการไว้อาลัย จากนั้นแซมจึงเริ่มไปค้นกระเป๋าของซาร่า ซึ่งภายในกระเป๋าของเธอมันก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่ใช้ปีนป่าย แซมได้ค้นไปเจอกล้องถ่ายภาพของซาร่าเขาได้ลองเปิดดูภาพต่างๆที่เธอถ่าย โดยในตอนแรกภาพถ่ายทั้งหมดมันก็เป็นภาพของซาร่าและครอบครัวของเธอ แต่แล้วแซมก็ดันเปิดไปเจอภาพถ่ายของตัวเขาเองที่กำลังยืนอยู่บนดาดฟ้านั่นเลยแปลว่าคนที่แซมเห็นในอพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้ามก็คือซาร่านั่นเองครับ พอมาถึงในตอนนี้แซมเนี่ยจึงตัดสินใจได้แล้วครับว่าเขาจะออกเดินทางจากที่นี่เพราะการอยู่คนเดียวมันกำลังจะทำให้เขากลายเป็นบ้า แซมจึงนำเทปงานทั้งหมดของเขาไปเผาเพื่อเป็นการละทิ้งอดีตของตน หลังจากเตรียมข้าวของทุกอย่างเสร็จแซมจึงได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าพร้อมกระเป๋าของซาร่า โดยเขากะว่าจะออกเดินทางโดยใช้อุปกรณ์ในการปีนป่ายของซาร่าไปตามอาคารต่างๆแต่ทว่าในตอนนั้นแซมเนี่ยก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ โดยเขาได้กลับไปปล่อยตัวซอมบี้อัลเฟรดให้กลายเป็นอิสระ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำร้ายเขาแต่มันกลับเลือกที่จะเดินจากไปแทน จากนั้นจู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเพราะดูเหมือนว่าควันไฟที่แซมจุดเผาเทปมันจะทำให้สัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น จากนั้นแซมก็ได้มองไปเห็นกองทัพซอมบี้ที่ได้พังประตูเข้ามา โดยพวกมันได้รีบวิ่งขึ้นมาไล่ล่าเขาทันที แซมที่เห็นแบบนั้นก็ชิบหายแล้วครับเขาจึงรีบวิ่งไปซ่อนตัวในลิฟต์ ในตอนนี้แซมเนี่ยไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้วเขาได้ตัดสินใจปีนขึ้นไปบนลิฟต์ตัวนั้น ก่อนที่จะรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องห้องหนึ่ง แต่ด้วยว่ามันก็ดันมีซอมบี้ตัวหนึ่งวิ่งไล่ตามเขามา ซึ่งในจังหวะที่มันกำลังจะวิ่งเข้ามากัดแซมจึงรีบไปคว้าม่านมาคลุมหัวของมันเอาไว้ก่อนที่เขาจะไปคว้าโคมไฟมาหวดมันจนแน่นิ่งไป จากนั้นเขาเนี่ยจะรีบใส่เกียร์หมาวิ่งขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า โดยแซมได้ใช้ตะขอของซาร่าปาไปยังตึกฝั่งตรงข้ามเพื่อหวังใช้มันโหนหนีข้ามไป ในตอนนั้นพวกซอมบี้ก็ได้โผล่มาที่ชั้นดาดฟ้าพอดี แซมเนี่ยจึงรีบใช้เชือกโหนตัวลงมาจากชั้นดาดฟ้าจนตัวของเขากระเด็นไปกระแทกกับตึกอีกฝั่งจนเกือบจะหมดสติไป หลังจากนั้นแซมจึงได้ใช้แรงทั้งหมดของเขาปีนขึ้นไปบนหลังคาได้สำเร็จ ในตอนนี้เขาสามารถรอดตายจากพวกซอมบี้ได้แล้วถึงแม้ว่ามันจะทำให้เขาเกือบตายแล้วก็ตามแต่แซมก็ยังคงมีชีวิตอยู่ จากนั้นแซมก็ได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง ซึ่งเขาก็ไม่มีทางรู้เลยว่าเสียงนั่นมันเป็นเสียงจากผู้รอดชีวิตคนอื่นหรือเปล่า สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือการไปดูมันเท่านั้น และการเดินทางในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ของแซมจึงเริ่มต้นขึ้น และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด หก คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ